ด้วยเลยเอาบ้านข้างโอ้โหพ่อมึงหาฝนเลย อ้าว
ลงปูนแตกกัน
โจ๊ก งาน
เน่
งานโจ๊กงานโจ๊ก
งานนี้
พ่อมึงตายมันได้ปืนกูไม่ได้ปืนไอ้เหี้ย
โอ้
สวยพี่ ไอสโมกไว้สิ
พี่
รอบนี้กูทำถูก
ปุ๊ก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 พี่ไหล
แตะ
อุ้ย
ปุ๊ก
ฟกแตะ
โอ้แตะเอาไฟ
ไฟ
เอา
อ่ะ
ไฟ
โอ้
ว้าว
แล้วมึงไปทำไม
โอ้ครับ เออ ผมจะไปติด
โอ้ยเออ
ตาเงี้ย มาใกล้ไปหน่อย กูเผาพี่กูเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอา
แตะไม่ติด
เอาเอาเอา
มันแตะไม่ติด
เอา
มันแตะไม่ติดอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
โอ้ยเอ้ยอย่าโฟกเป่ากูเฉย
<laughs>
Report พี่ report ต้อง report แล้ว
ผมจะปิดไฟวัน แต่ปลาใกล้ไปหน่อย
เฮ้ยระวังนะ
โอ้จังหวัดทำมิ่ง โอ้ยจัน
ขวาขวาขวาโอ้ยซ้ายขวาเลย มาดิซ้ายตัวนึง
อุ้ย หมดมาดิ
เหลือซ้ายตัวนึงโคลตี้เออ
ตอนนี้จานเนกินตัวอะไรไปครับ5 คิวแล้ว
สตรีมทุกวันที่ Twitch MAKUBNANE นะครับ